นะฮะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมวันนี้จะไปไหนครับ
ยา เป็นยาเป็นยา
ไปจำปาดงนะครับผม
นี่แปลกใหม่นะครับ
นี่ครับแมงทับพลูนะฮะ
อืม
นี่เขาพัฒนาแล้วจ้า
เอาติดให้ผมได้ไหมเนี่ย
มันคนละแฮนด์กันอะ
เหรอ
ของคุณต้องติดแบบตูมตามต้องขันจากกระจกตรงนี้
นั่นเหรอ ขันได้ไหมตอนนี้ได้ไหม
คุณต้องไปถามตูมตาม
เหรอ
แต่ว่ามันมีขายอยู่นะ
ฮะ
มันมีขายอยู่
ผมอยู่ใต้เบาะไงของผมมีอยู่
แต่ว่ามันขันตรงไหนอะตรงนี้เปล่า
เออ
ไหนลองมาดูซิ
ต้องถอดออกนี้ใช่ไหม
เนี่ยใส่ให้ตรงนี้ครับมาลองมาดูซิ เดี๋ยวผมจะทำให้แมงทับพลูนะของผม มันจะเป็นตัวจับแฮนด์อย่างนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับ
ออกนี้ก่อนนะ
ใช่แล้ว ครับผมวันนี้นะครับแมงกะบี้นะครับแมงทับพลู ตูมตามนะครับก็จะเดินทางไปที่บ้านจำปาดงนะฮะ นะครับนี่คือการเตรียมพร้อมพวกเรานะครับ
ครับ
ไหนครับผม
อืม
เหมือนของผมไหม เหมือนเลย ใช่ไหม
เดี๋ยวมา
ไหนดูซิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ FC ครับ ก็จะ เอาตัวยึดโทรศัพท์นะครับให้กับแมงทับพลูนะครับผม นี่นะครับ เอาครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะขันนะครับ แฮนด์นะครับให้แมงทับพลู เอาน็อตไปไหนน็อต ไขควงเราอยู่นี่
ได้ไหม
บังกล้องนะ โอเค อันนี้มันตัวยึดแฮนด์นะเดี๋ยว
อันไหน ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่า
เอาแล้ว
น็อตนะ
ครบนะ
น็อตสองตัวใช่ไหม
สองตัว
โอเคน็อต
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยแฮนด์มันไม่เหมือนตรงนู้นนะ
นั่นแหละ
ไม่รู้มันจะได้ป่ะนะ ไม่น่าได้ใช่ไหม
มันหลวมมา
ไม่น่าได้ตรงนี้ยึดไม่ได้ ตรงนี้ก็ใหญ่เกินไป หรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้มันลงมา
น็อตไม่ถึงนะครับ น็อตมันไม่ถึง
แล้วทำไงดีอ่ะ นี่แหละมันตัว
คุณต้องเปลี่ยนน็อตอ่ะถ้าเปลี่ยนน็อตได้ ลองดูนะ คือน็อตมันสั้นนี่แหละ เดี๋ยวจะพยายามจะขันให้
ไม่รู้ว่าจะทำได้เลยบ่า FC นะฮะน้องก็เป็นซื้อมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ
คือมันใช้สำหรับแฮนด์เปลือยอันนี้มันเป็นแฮนด์ไอเนี่ยแฮนด์แม่บ้าน
ใช่
มันคนละแฮนด์กันแต่ว่าลองดูก่อน อะไรก็ไม่เกินความพยายามผมหรอกครับ คิดว่าน่าจะได้นะ
ซื้อมาก็แพงอยู่นะ
หลายร้อย
หลายร้อยเลย ตรงไม่ได้ใช้ซื้อมาเปล่าประโยชน์โอ้ยไม่รู้จะซื้อทำมาเพื่อ นะฮะ
ตอนนี้ผมก็ขึ้นไลน์อยู่เนาะ นะครับขึ้นไลน์แล้ว ได้อยู่นะ
ฮะ
ระดับนี้ได้อยู่นะได้
ได้อยู่นะ
FC ได้นะครับ
ได้นะ
ได้อยู่ระดับแมงกะบี้แล้วเพราะว่ายางตรงนี้มันตัวยึดพอดี ปกติไอเนี้ยมันจะใส่ตรงเหล็กไงแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใส่แต่ก็เก็บไว้นะ
อ่าฮะ ไม่ต้องใส่ อ่าฮะ
ได้อยู่ ต้องขันน็อตให้เข้ากัน ขันน็อตให้เข้ากัน
คิดว่าฝนตกไหม
100% ครับ 100% ผมจะใส่ชุดกันฝนไปเลยครับ เออ ครับ ซีรอสักครู่นะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าเพื่อความชัวร์แล้วก็จับแฮนด์
โอเค
ครับจับแฮนด์ของแมงทับพลูให้แน่น
เพราะว่า ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลนะฮะ
แล้วเราก็รู้เราเดินทางไกลแล้วนี่ ปึ๊บ ไป คราบอะไรเนาะอะไรเหนียวเนี่ยขาวเนี่ย
ไม่รู้มันใต้บ่อมันก็ใต้บ่อมีน้ำมีอะไร
คราบอะไรอ่ะ กินแปลกๆอ่ะ
กลิ่นอะไรไม่รู้แหละ
ไหนแม่พูของคุณหรือเปล่าเนี่ย
ได้บอก
เอาโทรศัพท์มาขึ้นไลฟ์สิ เอาเครื่องไหนเอาเครื่องไหน
ได้บอก เอาเครื่องนู้น เครื่องนี้จะทำคลิป
สักครู่นะ FC นะครับเดี๋ยวจัดให้แมงทับภูหน่อยเครื่องไหน เครื่องนี้นะ
อ่าฮะ
โอเค
ลูกพระแม่
บ้าแล้วต้องเอาช่องหลักสิครับ
เอานะช่องนะ
เอาช่องหลักเอาช่องหลัก
ช่องหลักเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้ เปลี่ยน account
ผมว่าคุณตั้งหัวข้อไว้เลยอ่ะตั้งหัวข้อไว้เลยผมจะได้ขึ้น ไอทีเราสักครู่นะครับ
เปลี่ยนนะฮะ FC
ไป เดี๋ยวลองดูได้หรือเปล่า
เปลี่ยน account นะ
ตอนนี้ก็ ให้แมงนภูนะครับ เปลี่ยน account นะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไลฟ์สดนะครับ นี่ครับแมงกะบี้ก็เอาโซนิกไปนะครับแมงนภูก็เอาเวฟไปนะครับ สวัสดี FC 27 ท่านนะครับสักครู่เด้อนะครับ ใส่แฮนด์ให้ แมงนภูก่อนทุกคน
โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค
ไหนขึ้นยัง ครับเดี๋ยวตั้งให้แมงนภูเลยเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
เห็น YouTube ไหม
ไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาสั้นๆง่ายๆ เดินทางไปจำปาดง
ผมไม่ได้กันน้ำนะรุ่นนี้
จ้าไม่มีอะไรหรอกมันไม่เข้าหรอกน้ำนะ
โอเคเนาะก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะ FC เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตนะฮะ
อ้าว
นะครับเนาะ
สรุปคุณไม่ได้ตั้งไอ้หมุนเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหนอะหมุนอัตโนมัติ
นะครับแล้วก็เราก็จะไปเจอกันที่ เจอตูมตามที่สามแยกวนบุญนะคะ FC
มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน สักครู่นะ มองกล้อง มองกล้องมองกล้อง โอเค
นี่นะครับโซนิกนะครับเวฟนะ ตูมตามก็เอาอะไรนะ
ซูเมอร์เอ็ก
ซูเมอร์เอ็กนะไปนะ FC ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะ
ลองดูก่อนนะมันบังไหมน่าจะบังด้านนี้จะบังน่าจะเป็นด้านนี้ ไม่ได้จับ ต้องให้ถึงมือช่างนะ FC นะครับ เดี๋ยวเราจะโหลดคลิปก่อนไปนะครับทุกคน <laughs> ขันให้แน่นนะครับผม ปึ๊บ เป็นอย่างนี้ เราขึ้นข้างบนนิดนึง
อืม
เพราะว่าแมงทับพลูจะได้เวลาจับจะได้แบบไม่โดนโทรศัพท์ไง ขันแน่น
บีบแตรได้ไหมเนี่ย
ได้แต่มันอยู่นี่
อ๋อ
มันที่บีบอย่างอื่น ผมปล่อยไลน์เลยนะ
อืม
ผมปล่อยไลน์แล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวผมจะจูงไว้ว่า มันจะได้เห็นภาพ
คุณมีเชือกกี่อัน
เชือก
กระเป๋าคุณล่ะคุณไม่เอาไปเหรอ
นั่งอยู่กับกระเป๋า
นี่นะ ไหนอ่ะ
ผมจะใส่ไปเลยเสื้อกันฝน โอเคครับ FC นะครับวันนี้นะครับก็จะมี3คนนะครับก็มีแมงกาบี้ฟิล์มมี แมงทับภู มีแมงทับภู Channel นะครับตูมตามนะครับตูมตามนะ ก็จะเดินทางไปบ้านจำปาดงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับต้องขอโหลดคลิปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ